สวยงามมากครับผม นี่ครับต้นทุเรียนนะครับผม ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านเป้าหมายของเราแล้วนะครับหายเหนื่อยเลย หรือว่าจะเหนื่อยกว่าเดิมก็ไม่รู้ <laughs> บ้านชั้นครึ่งนี้นะครับข้างบนจะมี2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำนะครับ ด้านล่างก็จะมี นะครับ1ห้องนอนแล้วก็อีกห้องจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเป็นห้องนอนก็ได้ห้องรับแขกก็ดีนะครับแล้วก็จะมี2ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีครัวเป็นแบบของฝรั่งเลยนะครับผมเข้าไปนะครับเป็นห้องรับแขกก็มีครัวแบบฝรั่งเลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับก็คือด้านหลังบ้านนะครับก็จะมีระเบียงออกไปใหญ่มากนะครับ ตรงระเบียงก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆครับผม พื้นหินอ่อนนะครับแล้วก็กันเปียกกันชื้นได้นะครับผม นี่ มีที่ดูดอากาศ ปรับน้ำอุ่นพร้อมนะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากครับพี่น้องสีเกียรติสร้างมาครับ มีเครื่องดูดอากาศนะครับอยู่ด้านบนนะครับผม มีอากาศถ่ายเทได้แล้วก็มีเครื่องดูดอากาศนะครับ ฝรั่งชอบแบบนี้นะครับผม นี่เป็นห้องนอนชั้นล่าง มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนี้ ตู้เก็บเสื้อผ้า ฝังตามผนังอย่างดีเลยนะครับผม ก็จะมี นี่ครับ ห้องน้ำในตัวนะครับห้องนอนชั้นล่างห้องน้ำในตัวด้วยนะห้องน้ำกว้างใหญ่ กว้างมากครับ มี กัน น้ำเปียกด้วยครับ บันไดนะครับพี่น้องมาดูที่ว่าทั้งหมดกี่ขั้นเอ่ย นะสูงใหญ่อลังการงานสร้างมากครับบันไดมี14ขั้นนะครับพี่น้อง <laughs> ข้างบนก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่บ๊ายบาย ขวามือก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่ครับยิ่งใหญ่อลังการมากครับทุกห้องนะครับจะมี นะครับเก็บเสื้อผ้านะครับอย่างสวยงามเลยครับผม ฝังไว้เลยครับ มาดูห้องที่2นะครับมีระเบียงด้วย นี่ครับข้างบนจะมี2ห้องนอนด้วยกันนะครับ ราคาที่ทำสัญญากันนะครับ 2,700,000 บาทครับพี่น้องนะครับทั้งหมดมี นะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็2ระเบียงใหญ่ๆนะครับผม บรรยากาศสวยงามมากนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเส้นทาง สามารถติดต่อกับ กันทรลักษ์ได้สบายนะครับผม น้ำตกวังใหญ่ ตรงกลางระหว่างสองห้องนอนครับ โล่งใหญ่มากครับ ยิ่งใหญ่โล่งสบายเลยครับห้องน้ำใหญ่มากครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปดีๆให้ท่านได้ดูเรื่อยๆครับเรื่องผลงานการสร้างบ้านหรือว่าในระหว่างการสร้างบ้านของเราครับเราก็จะมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับเบอร์ติดต่อของเรานะครับท่านสามารถติดต่อเราที่ได้เบอร์ที่เบอร์ครับ063ครับ7899666นะครับผมสามารถเอาเบอร์นี้นะครับไปค้นหาไลน์ได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นเลยครับศรีสะเกษนะครับผมศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมแล้วก็ใน Facebook ครับท่านผู้ชมศรีสะเกษสร้างบ้านครับเป็นภาษาไทยครับโลโก้แดงๆแบบนี้เลยนะครับก็จะหาเราเจอครับจะมีผลงานครับมีพิธีการงานต่างๆมาใน Facebook ครับแล้วก็ในช่อง YouTube ที่ท่านกำลังติดตามอยู่ตอนนี้นี่นะครับก็จะมีการเอาคลิปเอางานต่างๆมาลงไว้นะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของเรานะครับผมขอบพระคุณครับ
นี่เจ้านายนะครับผมสุดยอดความหล่อครับผม <laughs> ทีมงานเบื้องหลังศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง เท่าแก่ลุยเองครับตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับคนนี้ คุมเองทุกอย่างนะครับว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับในการสร้างบ้านนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลเองนะครับดูแลเองทุกอย่างเลยครับผม ไปแล้วครับเท่าแก่โอ้ย ไปกันทะลักต่อครับพี่น้องจากขุนหาญทะลุกันทะลักเลย